สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวตุลในช่วงของเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้เป็นครึ่งหลังนะครับก็คือประมาณวันที่ 15 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 64 นี้นะครับสำหรับความรักความสัมพันธ์เนาะและท้ายคลิปนะครับจะทำการตรวจสอบนะครับสามารถตรวจสอบความแม่นยำเพิ่มเติมก็คือเป็นคนที่มีคู่กับคนที่เป็นโสดนะครับสามารถเช็คกันได้อีกรอบหนึ่งในครึ่งหลังของไพ่นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่โดยรวมกันก่อนในช่วงของเดือนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya 59นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ สำหรับชาวตุลลัคนาตุลนะครับ ไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ The Star นะครับ Four of Wands Hierophant King of Cups สี่ดาบ Death นะครับ Seven of Pentacles The Moon The Sun ไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้เป็น Three of Swords เนาะเรามาดูพลังงานใต้ไพ่เป็น Six of Wands นะครับโอ้ค่อนข้างโอเคครับ ทีนี้มาดูอิทธิพลของไพ่กันในช่วงของเดือนนี้กันเลยนะครับแต่ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับว่าการอ่านไพ่ครั้งนี้เป็นการให้แบบ general reading นะครับเป็นการอ่านโดยพื้นรวมให้กับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลเท่านั้นไม่ได้เป็นดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังว่าเป็นเพียงไกด์ไลน์ให้กับตัวคุณอะไรที่ใช่อะไรที่ตรงอะไรที่แม่นสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้กับดวงของคุณได้เลยแต่อะไรที่ไม่ใช่ไม่อินไม่ตรงนะครับก็ทิ้งไว้ตรงนี้เลยไม่ต้องจำใส่ใจอะไรมากนะครับเพราะว่าดูเป็นเพียงแค่ guideline แล้วก็ความบันเทิงเท่านั้นหรือถ้าต้องการติดต่อแบบดูดวงส่วนตัวเนาะเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้นะครับก็ต้องดูแบบส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของชาวตุลกันบ้างในช่วงของเดือนนี้นะครับไพ่ของตัวคุณนั้นได้ Four of Wands เนาะ Four of Wands เนี่ยบ่งบอกสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วงของ กลางเดือนถึงปลายเดือนพฤศจิกาจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีแนวโน้มของการเติมเต็มความรู้สึกระหว่างกันและกันได้มากขึ้นมีในเรื่องของการที่ตัวคุณกับคู่ครองคนรักจะลงหลักปักฐานกับในเรื่องของความชัดเจนมากขึ้นมีความสุขความหวังการประคองนะครับแล้วก็ในเรื่องของความรักที่ดีต่อกันและกันบางคนเนี่ยอาจจะต้องผ่านปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆแต่ ในท้ายที่สุดของคุณแล้ว คุณจะมี Four of Wands นะครับ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีมากๆกับการที่เราได้รับความเติมเต็มกับคู่ครองคนรักได้มากขึ้น เขาอาจจะมาใส่ใจดูแลกับตัวคุณ หรือเขาอาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะเติมเต็มให้กับตัวคุณได้มากขึ้น เขาอาจจะรู้สึกผิดก็ได้ในสิ่งที่เขาเคยทำไว้ หรืออะไรที่มันดูไม่ชัดเจนในอดีต เขาก็อาจจะกลับมาเคลียร์แล้วกลับมาให้ความสำคัญกับตัวคุณ เพราะว่าบางทีแล้วเวลามันผ่านไป มันอาจจะทำให้เขาได้สำนึกและคิดได้ว่าเขาอาจจะอยากมีเราในชีวิต จึงกลับมาเติมเต็มความรู้สึกให้กับชาวตุลได้มากขึ้น ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่นะครับ บ่งบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ คนที่มีอิทธิพลต่อตัวคุณก็คือคิงถือถ้วยเนาะ อันนี้ขึ้นราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะครับ มีอิทธิพลต่อตัวคุณและเป็นคนที่วัย อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ เป็นคนที่อาจจะมาเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณ เพราะว่าเขาอาจจะผ่านความผิดหวังนะครับ หรือว่าในเรื่องของสิ่งต่างๆมาในอดีต แต่เขาจะมาเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณมากขึ้น คนที่คุณจะได้รับเจอนะครับ จะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีความเซนซิทีฟในเรื่องของอารมณ์ เพราะเขาอาจจะต้องการการที่ต้องเติมเต็มความรู้สึกระหว่างกัน เขาอาจจะเติมเต็มให้กับตัวคุณเพื่อที่เขาหวังว่าคุณจะเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาด้วยแบบนี้นะครับ ต่างฝ่ายต่างที่จะเติมเต็มความรู้สึกให้แก่กันและกันได้มากขึ้น เพราะว่าอิทธิพลของคิงถือถ้วยคือเป็นคนค่อนข้างมีแนวทางของความรักความสัมพันธ์ที่มีความอบอุ่น แล้วก็รู้สึกจะอยากแบบมีการแบบเป็นครอบครัวกันได้มากขึ้น พร้อมที่จะมีความรักความสัมพันธ์ให้ กันและกันได้มากขึ้นอะไรทำนองเนี้ยนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะอยากปรารถนามีความสุขที่มีความยั่งยืนในอนาคตจากไพ่ The Sun The Sun หมายถึง สิ่งที่มันแบบเจริญเติบโตและมีการแบบพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็ในเรื่องของการที่มีความรักความอบอุ่นระหว่างกันและกันมากขึ้น มันเหมือนกับแสงสว่างที่ให้ความอบอุ่นแบบนี้นะครับ หลังจากที่คุณอาจจะมีความหนาวเหน็บเย็นชามาในอดีต Four of Swords เกิดขึ้น Four of Swords เนี่ยหมายถึงว่าคุณอาจจะแบบผ่านการที่เขาอาจจะเคยปล่อยปละละเลยกับตัวคุณนะครับ หรือเขาอาจจะเหมือนนิ่งเงียบเย็นชาใส่คุณหายไปในชีวิตคุณในช่วงจังหวะใดจังหวะหนึ่งทำให้คุณอาจจะต้องแบบเจ็บปวดรวดร้าวกับความรู้สึก แล้วก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับเขาไม่เติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเรา เราอาจจะมีความรู้สึกที่ว่าเรามีความยากลำบากกับความรู้สึกตรงนี้ แล้วเราก็อาจจะมีแนวโน้มของความคิดที่เหมือนมีจินตนาการบางสิ่งบางอย่างที่บอกว่า อาจจะมีความผิดปกติไป ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะไพ่ The Moon มาบอกว่าเหมือนเขาจะ อาจจะมีแนวโน้มของการที่มีบุคคลอื่นเข้ามาหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ เพราะว่าสัญชาตญาณของคุณมันรับรู้ได้ว่ามีความผิดปกติไป เพราะเขาอาจจะเย็นชากับเรามากขึ้น หรือเขาอาจจะรู้สึกเหมือน เหมือนมีงานที่ต้องไปสะสางมีอะไรที่ต้องไปทำหรือมีอะไรที่มันมีความผิดปกติมันทำให้เรารู้สึกว่า เราดูว่าเหมือนเขาเปลี่ยนไปนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้บอกเขาก็ไม่ได้พูดอะไรแบบมากมายให้เราได้รับรู้บอกแต่ไปทำงานไปสะสางไปทำอะไรธุระของเขาไปอะไรแบบนี้สร้างแต่ความวิตกให้กับตัวเรากับความรู้สึกในความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้มันทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเราเกิดความผิดหวังหรือมีแนวโน้มของการที่ตัวเราอาจจะ คิดไปต่างๆนานาว่ามีบุคคลที่3เข้ามาแทรกแซงหรือเปล่า แล้วเราจะจบความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ลงไปไหมเพราะว่ามีไพ่ เดทด้วยนะครับ มีไพ่ Death เข้ามาด้วย Death หมายถึง การจบสิ้นก็ได้แต่ในที่นี้คือผมอาจจะยังไม่ทายว่ามีการจบสิ้นเนาะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ Death เนี่ยยังไม่ได้มีน้ำหนักเพียงพอที่คุณกับเขาจะเลิกกันเสมอไปอาจจะมีแหละแต่มันคงน้อยมากกับการที่จะเลิกกันแต่อาจจะเป็นลักษณะของความที่แบบมีความที่ต้องอยู่ห่างไกลกันหรือว่าอาจจะต้องเหมือนมีปัญหาต่อกันอันนี้อาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้มากกว่ากับในเรื่องของ mindset และความคิดระหว่างเขากับเราแบบเนี้ยเป็นต้นมันเลยทำให้ความรู้สึกของเรากับเขาอยู่ห่างกันนะครับบางทีเดทในที่นี้มันเหมือนตายจากกันทั้งที่ยังอยู่ด้วยกันประมาณนี้เลยนะครับก็เลยเพราะว่าเขาปล่อยปละละเลยเย็นชาแล้วก็พูดคำตอบคำเหมือนทำอะไรก็ดูแบบยุ่งไปซะทุกอย่างหรือเราพูดอะไรก็เหมือนจุกจิกกับเขาเกินไปดูเขาจะเหมือนมีอารมณ์ความรู้สึกที่ค่อนข้างเวียงเวียงขึ้นขึ้นลงลงอะไรประมาณนี้นะครับ ที่บอกว่าเขาอาจจะยังไม่มีบุคคลอื่นเพราะว่า ในไพ่สำรับเนี่ยยังมีไพ่ The Hierophant มาไพ่ The Hierophant หมายถึงไพ่ที่บ่งบอกว่า ความสำคัญความยุติธรรมหรือในเรื่องของความเป็น ความสัมพันธ์เนี่ยนะครับคือไพ่ The Hierophant คือหมายถึงในลักษณะของการที่ว่า มีคุณธรรมในเรื่องของจิตใจอยู่แบบเนี้ยนะครับอาจจะยังอยู่ในศีลในธรรมยังไม่ได้แบบมีแนวโน้มที่ยังเป็นอะไรที่ต้องมีบุคคลอื่นเข้ามาประมาณนี้นะครับเพราะว่า Hierophant ยังไงก็ยังเป็นไพ่พระอยู่หมายความว่าเขาก็อาจจะยังมีคุณอยู่ในใจแหละเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละครับว่าถึงแม้เราอาจจะเหมือนมีปัญหากับความคิดในเรื่องของการที่เขาไม่เติมเต็มเหมือนกับเขาจะมีบุคคลอื่นก็จริงแต่มันอาจจะเป็นแค่เพียงสัญชาตญาณที่อาจจะยังไม่ได้มีข้อบ่งชี้ว่าเขามีบุคคลอื่นแบบ 100% แต่ถามว่ามันมีโอกาสมีได้ไหมมันก็มีโอกาสแหละนะครับถ้าเอาจริงๆแล้วมันก็พอมีโอกาสเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ The Moon คือความไม่ชัดเจนอยู่แล้ว Three of Swords ก็คือไพ่สามดาบก็หมายถึงว่ามีความผิดหวังถูกไหมครับ แต่มันไม่ได้การันตี 100%แต่มันแค่มีมูลเหตุที่อาจจะเป็นไปได้ถ้าคุณเซนส์แรง แล้วคุณเซนส์ถูกต้องบางทีเซนส์ในที่นี้อาจจะผิดทางก็ได้ ถ้าเราลึกซึ้งเกินไป มันทำให้เราเอาง่ายๆ คือมโนเกินไปแหละ บางทีเนาะแต่เราไม่ได้โทษคุณว่าคุณคิดผิดนะครับ แต่หมายความว่าบางทีมันอาจจะยังไม่มีแนวโน้มแบบ 100%อาจจะ 50-50 อยู่แบบเนี้ยก็ได้นะครับเนาะเพราะว่ามันยังไม่ได้มีไพ่ที่มันสนับสนุนว่าเป็น third party แบบ 100%ไง ก็เลยยังให้น้ำหนักว่าอาจจะยังเป็นที่ความคิดของเราเป็นหลักมากกว่า แต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ของการที่มี third party เนี่ยก็ยังพอมีแต่มันอาจจะน้อยมาก เพราะมันขึ้นไพ่ Hierophant ด้วยแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วยังมีไพ่สี่ไม้แล้วก็ไพ่ The Sun มา หมายความว่ายังไงคุณก็ยังสามารถปลดปล่อยพลังงานตรงนี้ได้ ยังสามารถที่จะเคลียร์ความสัมพันธ์ได้ หรือคุณยังสามารถที่จะพยายามเหมือนปล่อยวางความรู้สึกตรงนี้ได้ ไพ่ The Moon คือไพ่ ความมืดถูกไหมครับ แต่ The Sun คือแสงสว่างมาพร้อม The Star การเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยจะเกิดขึ้นและเกิดผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า เพราะว่า The Star หมายถึงความหวังใหม่ หมายถึงการเริ่มต้น หมายถึงในลักษณะที่บ่งบอกว่าคุณกับคู่ของคนรักมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีไพ่ The Sun เข้ามาด้วย The Sun หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ที่ดี หมายถึงลักษณะของการที่มีความอบอุ่นในเรื่องของจิตใจนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการเติมเต็มความรู้สึกระหว่างกันให้มากขึ้น มีในเรื่องของความเป็นครอบครัวอันหนึ่งอันเดียวกันได้มากขึ้น เพราะ The Sun หมายถึงที่หนึ่งนะครับ ประมาณนั้น มันก็เลยหมายถึงว่าถึงแม้คุณจะมีแนวโน้มของความที่มีปัญหาก็จริง มีความที่มีความขัดแย้ง หรือความไม่ชัดเจนกับคู่ครองคนรัก แต่ยังไงคุณก็สามารถที่จะปล่อยวางความรู้สึกในความเป็น negative ตรงนี้ไปได้ อิทธิพลใต้ไพ่บอกว่า Six of Wands เนาะ หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณถ่ายเทพลังงานด้านลบออกไปเยอะๆ แล้วรับพลังงานบวกเข้ามามากๆเนี่ย มีโอกาสที่ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอ หรือความรู้สึกในเรื่องของความติดลบ หรือว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีติดค้างในใจเนี่ย เราจะสามารถแก้ไขมันได้ เพราะว่าไพ่ Six of Wands หมายถึงการเอาแบบมีชัยชนะในเรื่องของความคิดหรือทัศนคติ หรือในเรื่องของอุปสรรคต่างๆ คุณจะมีแนวโน้มของสิ่งที่ดีเข้ามา และไพ่ The Hierophant หมายถึงไพ่ของการแก้ไขปัญหาด้วยแบบนี้นะครับแปลว่ามีโอกาสที่คุณกับคู่ครองคนรักอาจจะมีโอกาสที่จะลงเอยกันได้มากขึ้น หรือเคลียร์ความสัมพันธ์กันได้มากขึ้น ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเช็คกันอีกครั้งในเรื่องของ ไพ่ตรงนี้นะครับไพ่สีแดงตรงนี้เป็นไพ่ที่จะมาดูในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของรูปแบบคนโสดและก็คนมีคู่เนาะ ยังมีไพ่ใบสุดท้ายที่ยังไม่ได้พูดถึงคือ Seven of Pentacles หมายถึงว่าเราอาจจะต้องหนักแน่นมั่นคงและรอคอยกับสิ่งที่เราปรารถนา เราอย่าเพิ่งรีบเกินไปถ้าเรามีความคิดที่มีความระแวงเข้ามาชาวตุลต้องพยายามรอคอยอดทน ชัยชนะเนี่ยนะครับยังไงก็เข้าข้างคุณอยู่แล้วอิทธิพลจิตใต้สำนึกของคุณได้ไพ่6ไม้6ไม้หมายถึง passion ในสิ่งที่คุณต้องการคุณปรารถนามันจะเป็นจริงถ้าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องนะครับแล้วคุณก็จะเจอกับผลลัพธ์ที่ดีเพียงแค่อดทนรอคอยไปอีกสักพักหนึ่งแล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆเคลียร์และดีขึ้นเองนะครับไพ่เดทหมายถึงไพ่ของการจบสิ้นหมายถึงว่าถ้าเกิดเรามีปัญหาที่เราไม่ได้เคลียร์กับคู่แล้วเราก็มีปัญหากันเนี่ยหรือมีความวิตกเนี่ยคุณจะสามารถขจัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปเพราะไพ่เดทหมายถึงการจบสิ้นเช่นกันอันนี้คือไพ่เดทคือไพ่ที่ดีคือการจบสิ้นนะครับเนาะมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มที่ดีกว่านี้ ทีนี้เรามาดูกันสำหรับความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวตุลสำหรับคนโสดกันบ้าง นะครับใครที่โสดสนิทเนี่ยเรามาดูกันนะครับ ขอไพ่ให้กับคนโสดสำหรับชาวตุลลัคนาตุลด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณได้ราชินีถือไม้นะครับ Temperance อ๋อ8ไม้โอเคดีหมดเลยสำหรับคนโสดสำหรับคนโสดนะครับใครที่กำลังรอคอยใครบางคนนะถึงแม้เราจะโสดแล้วแต่เราก็รอคอยคนเก่าก็มีโอกาสของคนเก่าจะกลับมานะอิทธิพลของ Temperance คุณจะรอคอยหรือไม่รอคอยคุณอยากได้หรือไม่อยากได้ก็แล้วแต่แต่จะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์และมีโอกาสเป็นคนเก่านะครับที่จะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณอันนี้คือไพ่ขึ้นราศีธนูนะครับและก็มีโอกาสเป็นคนธาตุไฟได้ด้วย นะครับเมษสิงห์ธนูนั่นแหละเอาง่ายๆคนธนูก็อยู่ในเมษสิงห์ธนูเนาะมีโอกาสเป็น Queen of Wands นั่นเอง Queen of Wands หมายถึงว่าจะมีคนธาตุไฟเข้าหาตัวคุณมาติดต่อสานสัมพันธ์สำหรับคนโสดเนี่ยจะมีโอกาสมากเลยสำหรับคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูและคนนี้อาจจะอายุมากกว่าดูดีมีเสน่ห์นะครับแล้วก็มีความหวังที่เต็มเปี่ยม แล้วเขาอาจจะเข้ามาในความสัมพันธ์อาจจะเป็นทั้งคนโสดและคนเก่ากลับมาได้เนาะเพราะว่า Temperance หมายถึงการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการกลับไปกลับมาของคู่ครองคนรักแบบนี้ถึงคุณจะไม่อยากได้แต่ก็มีโอกาสที่เขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์ของตัวคุณโดยเฉพาะคนธาตุไฟอย่างที่บอกไปแล้วจะมาแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันมาแบบถูกตาต้องใจมาแบบปิ๊งปังเลยทีเดียวจากไพ่8ไม้8ไม้เนี่ยมาแบบ มาแบบกระทันหันทำให้คุณอาจจะไม่ได้ตั้งตัวนะถ้าเป็นคนใหม่อาจจะถูกใจแบบปิ๊งปังเลยทีเดียวแต่ถ้าเป็นคนเก่าอาจจะมีโอกาสของการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็จริงนะแต่บางทีคุณอาจจะต้องดูระยะเวลาอีกสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าคนเก่าบางทีเราอาจจะไม่อยากได้สำหรับบางคนเพราะว่าคุณอาจจะอยากเป็นโสดไพ่ The Star หมายถึงไพ่โสดด้วยหมายถึงเราอาจจะอยากเป็นโสดเราอาจจะอยากดูคนอื่นมากกว่าคนเก่าถึงคนเก่ากลับเข้ามาในความสัมพันธ์คุณอาจจะไม่ได้รับเขาไว้ในการพิจารณาก็ได้แต่เขาจะมาแบบปุบปับฉับพลันคุณมีโอกาสปฏิเสธได้แต่คุณก็มีโอกาสที่จะมีคนใหม่เข้ามาได้อย่างที่บอกไปต่อให้คุณโสดคุณก็จะมีคนใหม่เข้ามาแล้วมาแบบกระทันหันอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็เป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูและเป็นคนที่ค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูคนที่มีคู่กันบ้างว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับขอไพ่ให้กับคนที่มีคู่แบบชัดเจนหรือไม่ชัดเจนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็คนที่อยู่ทางไกลทางใกล้หรือคนที่เคยคุยนะครับกันแต่มีคอมมิตกันแล้วหรือว่าเป็นลักษณะของการตกลงเป็นแฟนกันนะครับสามารถดูไพ่สำหรับนี้นะครับไพ่ใบแรกของคุณคือ2ไม้ เด็กถือดาบ ใบสุดท้ายเป็น5ถ้วย5ถ้วยมาทำไมเอ่ย อิทธิพลของไพ่5ถ้วยนะครับมาปรากฏเนี่ยแสดงว่าคุณอาจจะยังมีอารมณ์ความรู้สึกสิ่งเก่าๆที่ยังติดค้างอยู่ในใจยังอาจจะยังขจัดความรู้สึกความทุกข์นี้ไม่ได้เราอาจจะอินในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ในอดีตนะครับมันอาจจะดูสวยหรูมันอาจจะดูดีมันอาจจะเป็นรักที่ฝังใจรักที่ไม่ถึงแม้จะไม่ได้ตอบโจทย์แต่คุณก็ยังโหยหากับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วในอดีตแต่ว่าไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าถ้าเกิดคุณจมอยู่ในอดีตจนเกินไปคุณอาจจะยังไม่เจอกับคนที่เข้ามาในชีวิตคุณที่เป็นคนที่ดีหรือเป็นคนที่คุณต้องการก็ได้ถ้าเรายังจมอยู่ในอดีตนะครับดังนั้นเนี่ยคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาแต่คนที่รอคอยเนี่ยอยากจะให้กลับมามันยังไม่กลับมา อาจจะยังกลับมาไหม เท่าที่ดูนะครับไพ่ยังเหมือนกับมีโอกาสกลับมาแต่น้อยหน่อยสำหรับคนที่มีคู่เนาะไพ่ The Star เนี่ยแปลว่าคุณต้องฟื้นฟูจิตใจให้ได้ก่อนคุณถึงจะมีแนวโน้มของการกลับมาของคู่ครองคนรักถ้าคุณยังรอเขาอยู่เพราะอิทธิพลของไพ่2ไม้คือการรอคอยอิทธิพลของไพ่2ไม้คือการรอคอยส่วนอิทธิพลของไพ่5ถ้วยคือการเหมือนกับเรายัง move on ไปไม่ได้นะครับเรายังมีอะไรที่ติดค้างอยู่ในใจเหมือนเขาบางทีอยากตัดนะแต่ยังมีความบางอย่างที่ติดค้างในใจยังได้รับคำตอบที่ยังไม่สุด กับสิ่งที่เราจะต้อง move on ได้บางคนอาจจะมีความคิดมีความสงสัยในสิ่งที่เรา อยากจะรู้แล้วก็อยากจะปลดปล่อยตรงนี้เข้าใจบางคนอยากเลิกนะครับแต่ยังเลิกไม่ได้เพราะมันติดบ่วงอยู่เพราะ5ถ้วยเนี่ยแปลว่าเรายังยึดติดกับความสัมพันธ์เก่าๆหรือความรู้สึกเก่าๆหรืออะไรที่มันยังติดค้างอยู่ในใจที่เราแบบยังไม่ถูกปลดปล่อยตรงนี้เราก็ยังออกจากตรงนี้ไม่ได้ถูกไหมครับเราก็ยังต้องอดทนและรอคอยไปอีกสักพักหนึ่งมันถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำให้ตัวคุณนี่คิดมากแล้วก็หงุดหงิดใจค่อนข้างจะเยอะเนี่ยเป็นคนที่อายุน้อยกว่าและอาจจะเป็นคนราศีธาตุลม กุมตุลเมถุนอ้าวเป็นราศีธาตุเดียวกับตัวคุณนั่นแหละเนาะก็เหมือนกับแบบ เขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดูจุกจิกใจดูไม่ได้ดั่งใจดูเหมือนแบบอยากให้เปลี่ยนซ้ายเขาก็เปลี่ยนขวาเราบอกให้เปลี่ยนขวาเขาก็เปลี่ยนซ้ายดูเหมือนจะคิดอะไรทำอะไรสวนทางกับเราเลยยังไม่ค่อยลงตัวมันเลยทำให้ความรู้สึกต่างๆมันดูเหมือนแบบจมนิดนึงเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับสำหรับไพ่หลักบอกว่าถึงแม้คนที่มีคู่แล้วจะยังมีการยึดติดหรือยัง move on ไม่ได้แต่ในใจคุณเนี่ยสามารถ move on ได้อยู่แล้วมีไพ่ The Star อยู่ในสำหรับหลักอยู่แล้วอันนี้เป็นการเปิดไพ่แบบเจาะแบบ คนที่มีแฟนแล้วเนาะคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยจะค่อนข้างลึกซึ้งกับความรักและความที่ยึดติดกับความรักครั้งเก่าหรือความรักในปัจจุบันนะครับที่อาจจะมีปัญหาแล้วก็ต้องแยกทางกันไปเพราะมีความผิดหวังเห็นไหมครับแบบนี้เนาะหรือถ้าเกิดใครที่มีความรักที่อาจจะเป็น third party แต่ยังไงไพ่ก็ยังไม่ได้ขึ้น third party แหละแต่มันเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนกับ อะไรที่มันเป็น ความติดค้างในอดีตเนาะมันไม่ถูกเปิดไม่ถูกปลดล็อกอะ่ะมันเลยทำให้ตัวคุณยังยึดติดอยู่ในสถานการณ์นี้คุณยังรู้สึกเจ็บปวดตลอดเวลาในสิ่งที่คุณนึกคิดและ คิดย้อนกลับไปอะไรประมาณนี้แต่เราก็ยังแบบซ้ำตัวเองอะ่ะคิดแล้วคิดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกสำหรับชาวตุลต้องระมัดระวังนะครับถ้าผมดูไม่ผิดเนี่ยอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ย เบียนกันกับลัคนาตุลนะ ดาวเสาร์เนี่ยส่งอิทธิพลเกณฑ์10เนี่ยถึงลัคนาหมายถึงคุณจะมีความวิตกความกังวลมีความคิดมากมีความเซนซิทีฟมีความแบบ รัดตรึงกับพันธนาการที่ไม่ถูกปลดปล่อย เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันมีอิทธิพลได้ในตำแหน่งที่มีถึงลัคนาตุลเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยชาวตุลเนี่ยอาจจะทุกข์ใจนิดนึงนะครับแต่จริงๆแล้วคุณปล่อยวางได้อย่างที่บอกไพ่เดอะสตาร์มาคุณก็ปล่อยวางได้อยู่แล้วเพียงแต่คุณก็ต้องอดทนกับการรอคอยและก็ การปล่อยวางแล้วคุณก็จะค้นพบกับสิ่งที่ดีเพราะว่าอิทธิพลใต้ไพ่บอกว่าชัยชนะของคุณน่ะทำได้อยู่แล้วนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เนาะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวตุลมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ